สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมการร้อยลูกปัดมาให้ลูกๆได้ฝึกทำกันนะคะ เรามาดู อุปกรณ์อันนี้นะคะที่คุณครูแจกให้ลูกๆไปแล้วนะคะ เราก็มาแกะถุงดูกันนะคะ เป็นชุดร้อยลูกปัดนะคะมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ หนึ่งนะคะก็มีเชือกร้อยลูกปัดนะคะ แล้วก็มี ลูกปัดหลากสีนะคะ มีสีชมพูเข้มค่ะ มีสีส้ม มีสีน้ำเงิน มีสีชมพูอ่อน แล้วก็สีฟ้านะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ลูกๆก็หยิบเชือกขึ้นมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ผูกปมที่เชือกปลายด้านหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดเนี่ยหลุดออกจาก เชือกนะคะ แล้วเราก็มา ลงมือร้อยกันเลยนะคะลูกๆหยิบสีใดก็ได้นะคะ แล้วแต่ ลูกๆเลยนะคะ คุณครูก็หยิบสีน้ำเงินขึ้นมาค่ะ สีเขียวนะคะ สีส้ม สีชมพูค่ะ หยิบแบบนี้นะคะ หยิบแล้วก็ใส่เชือกลงไปในรูของลูกปัดนะคะ เห็นไหมคะ เชือกเราโผล่ออกมาแล้วเราก็จับเลย ลูกต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รูใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เชือกโผล่ออกมาแล้วก็ จับค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กิจกรรมร้อยลูกปัดตามจินตนาการนะคะ ลูกๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ